โอปอครับผม
ถือเลขบ่น้อปู่
เออโอฟ้า
เป็นไงถูกเลขไหมครับปู่
มันบ่ถือมันตีบ่ได้ว่าหั่น
โอ้ทำไมถึงว่าตีไม่ได้ครับปู่
ก็ฝันว่าไอ้เอาหัวตีกันเอาหัวส้นกัน
ครับ
ว่าตั้งแต่พอซ้ายน้ำหาน้ำหกปาดตั้งแต่บักหกศูนย์
เออ
แปดศูนย์พอจะคงเป็นพระน้ำ
ครับ
เออซื้อหกศูนย์แล้วก็ซื้อ แปดศูนย์เจ็ดศูนย์สิตัวบัด
โอ
บัด้เลขออกมาหกสองโอ้ย มันคือตีง่ายแต่หัวสองหัวส้นเลย
เราตี เราตีไม่ถูกใช่ไหมครับปู่
อะไรก็
เราเราตีไม่ถูกใช่ไหมครับ
แม่นตีบ่ถือตีบ่ถือ
อืมลูกศิษย์ลูกหาถูกไหมครับปู่
ตีบ่ได้ ผู้เขียวตีได้อยู่เด้มันดังแต่ว่าบ่มักเลขหกสองนั่นแน่นะวะ
ครับ
เพราะว่ามันโมโหว่ามันตีกันว่าล่ะคนตีกันนะ
ครับ
แต่ว่าค่ายคือนักฟุตบอลเขา เขาหัวส้นกันน่ะนะ
โอ้ครับ
หัวโขกกันน่ะนะเออนั่นแหละหัวมันบ่เป็นหาบ่เป็นหาก็เป็นหก
ครับ
แต่ว่ามักหกเพราะมันเป็นผู้ใหญ่จังซี่นะ
อืมแล้วสองหัวทีนี้
แม้นว่าสองหัวบ่หกสอง
อืม
อยู่เด้ระวังหาสองหกสองกับหาศูนย์หกศูนย์แต่ไปมักมันมันมักศูนย์มักศูนย์หลายกว่า
ครับ
ก็เลยตัดออกกันบ่เอาเดี๋ยวประกัน บักหกศูนย์โอ้ยบ่ถือกับ
แล้วงวดก่อนๆถูกไหมครับปู่
งวดก่อนถือแต่แต่งวดนี้บ่ถือนะ
โอ้เพิ่งหลุดเหรอครับ
เออที่ไล่ไปให้เบิ่งนั่นเด้ที่ว่าถือนั่นน่ะ
ครับครับที่ปู่ไลน์มาให้ดูนะครับ
เออมันถือไปเออถือเก้าเก้าสี่เนาะงวดก่อนนั่นบ่ล่ะ
ใช่ครับ
มางวดนี้มาบานนะ
งวดงวดที่งวดเก้าสี่ถูกหลายไหมปู่
บ่ ถือแต่แสนเดียว
โอ้ โห
เอองวดละแสนละแสน
โอ้ โอ้มีทุนนะปู่เนาะ
อืมมันถือไปก็ซื้อซ้ำนั่นละ
ครับ
งวดว่างันเอาตัวสองแสนหัวนะบักนั่นนะมันบ่ได้
ตัวละสองแสนเลยเหรอครับปู่
เออบัดนี้ตัวตัวนักกับเออบัดบ่ได้จังซี่นะไหววะมันตีบ่ได้
งวดเมื่อกี้หลุดเลยนะปู่เนาะกี่งวดมันหลุดทีนึงครับปู่ครับ
ก็บ่แม่นมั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 นฝันอายุแตตีบ่ถือ เอาแต่แต่มันมาถือไอ้บักไอ้หนึ่งสี่แม่นบ่
ครับ
เออก็มาถือมาบามาบาที่ว่าตีกันน่ะล่ะตีแต่ห้าศูนย์แต่หกศูนย์เบาน่ะนะ
ครับ
เออบัดนี้มาฝันได้ตีกันอีกมันถือเก้าสี่ บัดนี้มาฝันว่าตีกันอีกบัดน่ะ
เออ
แต่ว่าตีกันบัดนี้ก็เลย จะตีห้าศูนย์หกศูนย์แหละแต่ห้าศูนย์บ่ว่ามันเป็นผู้ใหญ่เห็นบ่ล่ะเอาหัวส้นกันน่ะนะ
ครับ
บัดนี้มันเลยตีบ่ได้
อืม
เอาแต่ว่าวันนี้มันฝันฝันอยู่แต่บ่ฝันมันทันใดดอก
ฝันแบบไหนครับปู่ครับงวดนี้
ฝันบ่ค่อยได้เป็นเลขแต่ว่ามันบ่เป็นเลขก็สิอาจสิเป็นเลข
แบบไหนครับปู่ครับ
เพราะว่าไอ้ฝันว่าคล้ายๆคือจังนั้น ไปซื้อเลขหรือว่าเป็นเขาบอกเรื่องเลขกันนี่นะ
ครับ
วันนี้ เขาได้ว่าสี่สิบเอ็ดบัดนี้สิบสี่เดี๋ยวสิกลับดอกเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้อันได้โชคแล้วแต่ว่าสิไปกลับสิกลับแล้วเด้อเขาจะว่ากันสินะ
ครับ
เออนั่นแหละก็ได้ว่างวดนี้สิเอาบักเอาสิบสี่ตัวเดียวเสียเนี่ย
เอาสิบสี่ตัวเดียวเลยครับปู่
คุณว่าบ่สี่หนึ่งหนึ่งสี่ตัวเดียวนี่แหละแค่นี้
กลับด้วยไหมครับ
คือเอาเขาได้เลขหนึ่งได้เลขที่หนึ่งเขาว่านะ
อืม
บัดนี้ค่อยสิกลับแล้วเด้อจริงนะกลับหมายความว่ามันมันกลับจริงมันก็ต้องออกตัวกลับจริงนะคือว่า
เป็นหนึ่งสี่ โอ้หางเดียวเลยนะปู่เนาะ
ตัวเดียวโคเลย แม่นฟันธงได้น่ะนะ
หางเดียวเลย
เอาหางเดียว
โอ้ สมชื่อจริงๆครับหางเดียว
คือจังให้เจ้าสุดนั่นเนี่ยที่ว่ารถตกน้ำโอ้ยสี่หนึ่งลังอ่ะตัวเดียวเลยบ่เลขร้อยตัวตัวเดียวมันก็ออกมาสี่หนึ่งลังอยู่มัน
ครับ
เจ้าวันนี้ฝันว่าเขาเขาคุยกัน
ผีเหรอครับ
เออเนี่ยงวดงวดนี้แหละ
อืม ผีคุยกันเรื่องเลข
แม่แม่นเขาคุยกันเรื่องเลขเขาได้ที่นึงมาไงใช่คือว่าไอ้มันเขาก็มั่นใจเขาดังเขาบอกกันได้นะ
โอ้ ครับ
แล้วได้เลขเราเขาก็กลับมาแล้วเพราะว่าจัง
อืม หางเดียวเลยนะปู่เนาะ
แต่ว่าบ่ได้แต่ว่าเขาก็ได้ยินจริงๆนะ
ครับ
เออมันก็สิได้มันก็ได้ง่ายๆดอกแต่ว่ามันฝันบ่ตกอกตกใจ
ครับ
เออฝันเขาบอกกันแต่ก็จะกินงานคือบ่แม่น
อืม
แต่ก็พุ่นละมื้อสุดท้ายพุ่นละถ้าได้อีกทีนะ
ปู่รับสายหน่อยนะครับปู่
ไอ้ไอ้ค่อยว่ากันอีก
<laughs>
เนี่ยเข้าใจบ่
เดี๋ยวว่าที่นั่น
ให้มั่นใจนะค่อยค่อยเอาคักๆเลย
หางเดียวเลยครับ อืม เอาคักๆเลยนะปู่เนาะ
เอ้ยวันหลังค่อยเอาเข้าใจบ่
งวด งวดนี้ตัวละกี่แสนปู่
อืมบ่ก็สิซื้อซ้ำเก่านี่แหละ
เท่าไหร่ครับทำเก่าเนี่ย
เดี๋ยวก็ทอดนี่ล่ะทอดที่บอกไปนั่นล่ะ
<laughs>
ร้อยคูณร้อยอ่ะปู่
มันเลขน้อยตัวเด้มันตัวเดียวก็ทุ่มใส่รถแล้วนะที่บ่ถือแล้วก็เออ
โอ้ เนาะ แต่ แต่งวดเมื่อกี้หลุดเนาะปู่เนาะ
ลูกศิษย์เพิ่นบอกซื้อเนี่ยลูกศิษย์ลูกเอ่อหาเพิ่นซื้อแต่ว่าถ้าเพิ่นถือเพิ่นก็ถวายเฮาแต่เฮาบ่ซื้อดอก
ครับ
เออเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นมั่นใจของเพิ่นคือกันเพิ่นจึงเอาเงินมาไว้เพิ่นว่าซื้อไปโลดนี่นะ
โอ้ลูกศิษย์ลูกหาใช่ไหมครับ
เออเพิ่นก็ได้
เอาเงินมาให้ซื้อเนี่ยครับปู่
แม่นแม่น
โอ้ ไม่ แต่ว่าไม่ได้ ไม่ ไม่ได้เงินปู่เนาะ เป็นเงินลูกศิษย์ลูกหา
แม่นเขาก็ให้เพิ่นไปคือกันเพิ่นก็เพิ่นก็ไปซื้อตื้มเอาคือกันเพราะว่าเพิ่นก็มั่นใจน่ะเพราะว่าเลขเฮามันจะเลขบ่หลายตัว
ครับ หางเดียวเองเนาะปู่เนาะ
แม่นถ้าถือมันก็ได้โลดไว้แค่นั้น
ครับ
แต่เพิ่นบ่มั่นใจเพิ่นก็บ่ได้ให้ซื้อหนักปานนั้นดอกเพิ่นก็มั่นใจน่ะ
อืม ส่วนมากจะเป็นภูมิที่วัดเราใช่ไหมครับปู่
เจ้าคุ้มอยู่วัดนี่ฮะ
โอ้ ที่ ที่ที่ศาล
มันก็เลขกันส่วนมากเลขมันก็เอาแต่นำภูมิภูมิเพิ่นให้เฮาไปเอา
ครับ
อืมมันบ่ได้นั่นดอก ไปเบิ่งได้ใน YouTube YouTube ผู้เพิ่นเฮ็ดเอาแล้วผู้เพิ่นก็แม่นอยู่
ครับ
เออลางคนมันก็มันก็อยู่กับโอกาสอยู่กับบุญวาสนาคือกันแม่นบ่ซั่น
โอ้แม่นอยู่ครับปู่
อืมลางเที่ยโอ้ยมันก็บ่ถูกทุกงวดดอกแต่ว่าก็ใกล้เคียงอะนะ
ครับ
เออซื้อขึ้นซื้อลงเอา
อืม
แต่เลขเขาบ่หลายตัว
ครับ
ลางเที่ยก็ผิดแต้มหนึ่งจังซี้
แต่ว่าความฝันปู่อะแม่นอยู่แต่ว่าจะตีได้ไหมใช่ไหมครับปู่
เออแม่น
อืม
เอาเดี๋ยวสิเลาะมือออกกันเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังอีกเทื่อนึงดอก
ครับผม
เอาโอเคตามนั้นเนาะ
ครับ
เอาซะ
อ่าครับ ขอบคุณครับปู่ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของปู่นะครับ ปู่หางเดียวนะครับ เอฟ ซี ครับ ปู่หางเดียวนะงวด งวดเมื่อกี้หลุดนะครับ แต่งวดก่อนเข้าอยู่นะครับ งวดเก้าสี่เข้าอยู่ แต่งวดเมื่อกี้หลุดนะครับ หลุดนะฮะ ปู่บอกว่าหลุดนะครับ คือว่าปู่ก็ฝันนะครับ ฝันว่าหัวชนกันนะครับ สองหัว แต่ปู่ก็ตีแต่ห้าสอง อย่างนี้ประมาณนี้นะครับ ห้าหกไปนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางของปู่หางเดียว เป็นเลขนิมิตฝัน ยังไงเดี๋ยวจะตามตัวเลขโค้งสุดท้ายให้พ่อแม่พี่น้องด้วย แต่ว่าโทรไป รับสายยากเหลือเกินครับปู่ <laughs> วันนี้โทรติดนะครับผม เอาเดี๋ยวมาดูตัวเลขกัน มาดูตัวเลขนะครับ ว่าจะมีตัวไหนบ้างนะครับ มาเดี๋ยวตามแอดมินมาครับผม ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่หางเดียวนะครับ ที่ให้มานะครับ ก็ให้มาก็ สี่หนึ่งนะครับ ปู่ก็ไปกลับหัวนะครับ เป็นหนึ่งสี่ นี่นะครับ ให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับผม ครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผม โทรติดจนได้นะครับ สำหรับปู่หางเดียวนะครับ หรือว่าปู่อนันต์นะครับ เอายังไงคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ